สวัสดีค่ะ มาพบกับกินอยู่แบบบ้านๆ Preeya chanel ค่ะพี่น้อง มื้อนี้สิพามาเฮ็ดกับข้าวค่ะ เมนูมื้อนี้อาหารอีสานบ้านเฮาค่ะพี่น้อง เห็นจั่งซี้ก็คือเก่าค่ะ สิพามาซุปบักเขือนะคะพี่น้อง ซุปบักเขือของเยาเด้อค่ะ จะบ่ใส่เนื้อปลาเลยค่ะพี่น้องนะคะ ปลามีค่ะพี่น้อง แต่บ่มักใส่เนาะค่ะ จะตำแต่บักเขือกับบักพริกซื่อๆค่ะ กินกับไข่ต้มกับส้มผักเนาะค่ะ มื้อนี้เป็นเมนูมาง่ายๆค่ะ เอาละค่ะ ก่อนอื่นค่ะ เยาจะใส่พริกสดค่ะ ที่เยาต้มไปกับมะเขือค่ะ ใส่ลงไปค่ะ ตำก่อนค่ะพี่น้อง ตำระวังนิดเด้อค่ะ เดี๋ยวกระเด็นเลยค่ะพี่น้อง บักพริกมันต้มแล้วเนาะค่ะ หลังจากนั้นค่ะ ใส่มะเขือที่ต้มเสร็จแล้วค่ะ ที่จริงเยาต้มเป็นลูกเด้อค่ะพี่น้อง ต้มทั้งหน่วยเลยค่ะ ทีนี้เยาย้านมันฮ้อนแฮงก็เลยมาผ่าออกค่ะ เพื่อให้มันหายฮ้อนนะคะ เวลามาซุปมันค่อยสิแซ่บ บักเขือต้มนี่เยาก็มักเด้อพี่น้อง เยามักนึ่งกินกับแจ่วกับป่นนะคะ ต้มหรือว่าสินึ่งก็ได้ค่ะพี่น้อง กินมันแซ่บมันนุ่มดีค่ะ เอาค่ะ ทีนี้ก็ยั่วค่ะ สำหรับผู้ใดมักบักเขือเป็นชิ้นเป็นตอนเนาะค่ะ ก็บ่ต้องตำแหลกปานใดเนาะค่ะพี่น้อง แต่ว่าของเยาสิตำเนียนเลยค่ะ เพราะว่าชอบแบบเนียนๆ แบบคือเฮาเฮ็ดลาบปลาจั่งซี้ล่ะค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ยั่วไป ข้าวเหนียวคำใหญ่ๆ คุ้ยเบิ่งค่ะ แซ่บปานหยังค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวก็จะยั่วยั่วไปเรื่อยๆค่ะ ถึงจะใส่พริกสดนะคะพี่น้อง ที่เยาต้มแล้วใส่ลงไปนำ แต่ว่าเวลาปรุงจริงๆ เยาก็จะใส่พริกขั่วลงไปนำเลยค่ะ เพราะว่าเพิ่มความหอมนะคะ นี่ค่ะ บางคนเพิ่นก็สิมักแบบส่ำนี้ก็พอนะคะพี่น้อง แต่เยาเอาแหลกกว่านี้แน่หน่อยนึงค่ะ ตำไปเรื่อยๆค่ะพี่น้อง ให้ระวังตาเด้อค่ะ กระเด็นเข้าตานี่ โอ้ย แสบจนน้ำหูน้ำตาไหลค่ะ เฮ็ดไปนำคุยไปนำเนาะค่ะ บางเทื่อเนาะค่ะพี่น้อง กระเด็นเข้าตาเจ้าของก็คิดเห็นว่า โอ้ ถ้าเป็นเด็กน้อยสิขนาดใดเนาะค่ะ ขนาดเฮาเป็นผู้ใหญ่ค่ะพี่น้องก็น้ำตาไหลได้คือกันค่ะ บักพริกกระเด็นเข้า <laughs> เทิงเฮ็ดเทิงเซางาบๆ บ่แม่นหยังนะคะพี่น้อง บด เอาแฮงเฮาบดบักเขือ เอาละค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตตำไปให้มันละเอียดก่อนค่ะ เอาละค่ะ หลังจากตำจนเสร็จแล้วเริ่มแหลกแล้วเนาะค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ เยาสิเอาให้มันแหลกแน่หน่อยนึง เราก็เริ่มปรุงค่ะ ก่อนอื่นค่ะ ใส่ข้าวคั่วลงไปค่ะ นี่ค่ะ ข้าวคั่วแล้วแต่มักเด้อค่ะ ใส่หลายก็แซ่บ ตามด้วยพริกป่นอีกหน่อยนึงค่ะ เพิ่มความหอมนะคะ เพราะว่าบักพริกสดเฮาก็เผ็ดแล้วล่ะค่ะ ตามด้วยน้ำปลาร้า ปลาร้าสำเร็จรูปค่ะ ใส่ลงไปค่ะ ตามด้วยชูรส ส่วนเมนูนี้นะคะพี่น้อง ชูรสบ่ต้องหลายค่ะ เพราะบักเขือเขาจะมีความหวานในตัวอยู่แล้วค่ะ ใส่แค่นี้พอค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากันค่ะ นี่ค่ะ คนให้เข้ากัน ที่จริงนี่บักเขืออย่ามักแหลกกว่านี้เด้อค่ะพี่น้อง แต่มันตำบ่ได้เนาะค่ะ มันเป็นน้ำ ก็เลยสิเอาประมาณนี้ละค่ะ ซุปบักเขือนี่บ่นิยมเฮ็ดเปรี้ยวเด้อค่ะ บ่เฮ็ดส้มค่ะพี่น้อง เพราะว่าส้มมันคือซุปบูดนี่ค่ะพี่น้อง ถ้าเฮ็ดสีส้มๆนะคะ ก็เลยบ่ใส่บักนาวค่ะ ชิมรสกันค่ะ แซ่บเลย แต่ค่อนข้างเผ็ดนะ เดี๋ยวใส่น้ำปลาจักหน่อยนึงค่ะ ค่อนข้างเผ็ดเลยล่ะค่ะพี่น้อง ว่ามันเผ็ดแน่ เอาละค่ะ ทีนี้ก็ปิดท้ายด้วยใบหอมนะคะพี่น้อง ผักชีฝรั่งแล้วก็ใบหอมค่ะ นี่ค่ะ อันนี้คือส้มผักนะคะพี่น้อง เดี๋ยวเฮ็ดไว้ ส้มผักบัวกับส้มผักแป้น ใส่ผักกาดขาวหน่อยนึงค่ะ เฮ็ดส้มผักก็เฮ็ดง่ายๆค่ะพี่น้อง บ่ได้ใส่ข้าวนงข้าวเหนียวหยังดอกค่ะ ใส่น้ำซาวข้าวในนิดนึง น้ำซาวข้าวเจ้าเฮานี่แหละค่ะพี่น้อง ใส่แค่นั้นนะคะ ส้มกินได้ค่ะ เอาค่ะ ปิดท้าย ใบหอมกับผักชีฝรั่ง หอมแดงกะเบิดพี่น้องเอ้ย เอาละค่ะ กินกับไข่ต้มกับส้มผักเนาะค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ซุปบักเขือยาวค่ะ เฮ็ดแล้วเรียบร้อยค่ะ มาค่ะ เดี๋ยวยาวสิมาแต่งข้าวสู่กินจ้า แล้วล่ะค่ะพี่น้อง เมนูมื้อนี้ค่ะ ซุปบักเขือไข่ต้ม แล้วก็ส้มผักเนาะค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ยาวสิให้เบิ่งซุปบักเขือค่ะ เป็นตาแซ่บตาแซ่บค่ะพี่น้อง ชิมแล้วแซ่บปานหยังค่ะ แต่ว่าค่อนข้างสิเผ็ดแน่เนาะค่ะพี่น้อง สำหรับผู้ใดบ่กินเผ็ดก็อย่าใส่พริกหลายคือยาวเด้อค่ะ นี่ค่ะ สีสันหน้าตาหอมหอมค่ะ หอมข้าวคั่วบักพริกป่นนะคะพี่น้อง ใส่ลงไปน้ำปลาร้านิดๆค่ะ ส่วนอันนี้ค่ะ ก็คือผักดองค่ะ ยาวคั้นไว้เองค่ะพี่น้อง ส้มผักแป้นแน่ ผักกาดขาวแน่ แล้วก็ใบหอมแน่ค่ะพี่น้อง อยู่ในบ้านเฮานี่ล่ะค่ะ เก็บมาคั้นมาหยัง พอเป็นผักเป็นหญ้า พอได้กินกับเนาะค่ะ กำลังแซ่บกำลังนัวค่ะ คั้นแบบบ่ได้ใส่ข้าวเหนียวนะคะพี่น้อง บ่มีค่ะ มื้อวานนี่ค่ะ คั้นไว้มื้อวานนะคะ ส่วนผักค่ะ มียอดกระถินค่ะ ฝักกระถินค่ะ ไข่ต้ม อันนี้บ่แม่นผักเด้อค่ะพี่น้อง ไข่ต้ม แล้วก็ใบโหระพาค่ะ มีแค่นี้ละค่ะ ผักพี่น้อง กะหล่ำปลี ผักกาดขาวก็บ่อึด มีอยู่ค่ะ แต่ว่ามันก็สิบ่เข้ากันปานใดเนาะค่ะ ก็สิเน้นส้มผักกับซุปมะเขือกับไข่ต้มนะคะพี่น้อง นี่ละค่ะ เป็นเมนูอาหารอีสานบ้านเฮาเนาะค่ะ เป็นเมนูง่ายๆ เป็นพาข้าวบ้านๆ นะคะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ พี่น้องทุกผู้ทุกคนที่เข้ามารับชมค่ะ มากดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ ขอบคุณกำลังใจดีๆ เด้อจ้าพี่น้อง ทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ค่ะ เข้ามาเว้านัวหัวม่วน เข้ามากินข้าวฮ่วมพาค่ะ มื้อนี้นำเสนอเมนูอาหารอีสานบ้านเฮาค่ะ ซุปบักเขือนี่แหละค่ะพี่น้อง เป็นเมนูที่เป็นรูปโปรไฟล์เยอะเลยค่ะพี่น้อง ก็คือซุปมะเขือนี่แหละค่ะพี่น้องนะคะ พายกระติกข้าวกระติกน้ำมาค่ะพี่น้อง มากินข้าวกินน้ำด้วยกันเนาะค่ะ บ่ได้มีอีหยังมากมายดอกค่ะพี่น้อง ซุปง่าย บ่ใส่ปูใส่ปลา บ่ใส่หยังเลยค่ะ ใส่แต่บักเขือกับบักพริก น้ำปลาแดกปลาร้าลงไปแค่นั้นล่ะค่ะพี่น้อง แล้วก็ที่สำคัญค่ะ ซุปมะเขือนี่อย่าใส่ชูรสหลาย เพราะว่าใส่ชูรสหลายมันสิเป็นหวานเอ็นเลี่ยน หวานเลี่ยนๆ เนาะค่ะพี่น้อง เพราะว่าบักเขือเฮานี่จะมีความหวานในตัวอยู่แล้วเนาะค่ะ บางคนก็บ่ใส่เลยก็ได้ค่ะพี่น้อง แซ่บคือกันเนาะค่ะ มาค่ะ เว้าหลายอยากอายห่างพี่น้อง สิหิวข้าวค่ะ มาค่ะ มากินข้าวด้วยกันแซ่บๆ ค่ะ ซุปมะเขือ ส้มผักกับไข่ต้มจ้า